สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินจากแอปนี้ค่ะ Givvy Streaming นะคะ สำหรับแอปนี้นะคะในเดือนนี้ก็ได้ถอนหลายครั้งแล้วเนาะถือว่าหาเงินง่ายนะคะ แล้วก็หาได้ยาวๆไปค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปภายในแอปพลิเคชันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้นะคะครูขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราเข้าไปภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า พอเพื่อนๆเข้ามาภายในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกหน้าหลักเลย เป็นหน้าให้เราดูสตรีมมิ่งนั่นเองแหละนะคะ ตอนนี้เขาเหลือแค่ แพลตฟอร์มเดียวนะคะ ก็คือ Twitch นะ แล้วก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะว่าจะดูช่องไหน แต่ถ้าช่องไหนหยุดการสตรีมไปนะคะ ก็ไปเลือกช่องอื่นนะคะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ จนถึงขีดจำกัดรายวันของเขา แล้วเขาก็จะเด้งเมนูมาบอกเราเองนะคะว่า เราดูถึงยอดจำกัดแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ก็ให้หยุดนะ แต่ถ้าใครอยากทำต่อนะคะครูแนะนำให้ไปทำที่งานเสริมนะคะ ซึ่งงานเสริมนั้นเขาก็จะมีข้อเสนอเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปของแต่ละค่ายนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆพิจารณาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ แอปไหนที่เราทำภารกิจแล้วเขา มีเงื่อนไขให้เติมเงินในแอปนะคะ ตรงนี้ปูขอ บอกก่อนนะคะว่าอย่าเติมเด็ดขาด ก็ให้ไปทำงานอื่นนะคะ ที่มันมีเงื่อนไขง่ายๆ โดยไม่ต้องเติมเงินนะคะ แล้วก็แอปนี้นะคะมีโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้ค่ะ ก็สมัครผ่านลิงก์ของปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับเมนูนะคะก็เหมือนเดิมเนาะ รูปหัวใจตรงนี้นะคะก็ เป็นหน้าที่เรานั้นติดตามสตรีมเมอร์นะคะ เมนูการเชิญเพื่อนนะคะ ก็เหมือนเดิม แล้วก็เมนูสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือข้อเสนองานต่างๆ นั่นเองแหละนะคะทีนี้ เราไป ถอนเงินกันเลยนะคะ ไม่พูดเยอะเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆก็คงจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ ปูไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวปูจะแปะลิงก์คลิปตอนอื่นๆของแอปนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นไว้ให้ก็แล้วกัน ยังไงก็สามารถคลิกลิงก์นั้นไปดูย้อนหลังได้นะคะ ไปที่ withdraw นะคะ ก็คือการถอนเงิน มาหน้านี้นะคะ หน้าถอนเงินเลยเนาะ ตอนนี้ปูมียอดที่ 1.65 USD นะคะ ที่ถอนได้ในวันนี้ แล้วก็แอปนี้นะคะ ก็มีกระเป๋าเยอะแยะมากมายนะคะ ใครมีกระเป๋าอะไรนะคะ ก็เลือกกระเป๋านั้นเนาะ ส่วนปูเจ้าประจำนะคะ เราก็จะมาถอนเข้า True Money นั่นเองค่ะ ยอดขั้นต่ำที่เราจะถอนเข้า True Money นะคะ ก็คือ 0.69 USD นั่นเองค่ะ คลิกเลย Confirm หลังจาก Confirm นะคะ ก็มาหน้านี้เหมือนเดิม ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราใช้สมัคร True Money นะคะ แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงิน แล้วก็คลิกตรวจสอบหรือว่าแถบสีม่วงข้างล่างนั่นเองแหละนะคะ หลังจากที่เราคลิกตรวจสอบนะคะ ก็ขึ้นหน้านี้มาเหมือนเดิม ก็เหมือนว่าให้เรานั้นยืนยันอีกรอบนั่นเองแหละนะคะ confirm เลย การถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราไปดูประวัติค่ะ ประวัติตรงนี้นะคะ 1.65 USD รอบนี้ไม่หักค่าธรรมเนียมนะคะ ถอนวันที่ 21 เดือน 11 ปี 2024 เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ ถ้าเป็นสากลนะคะ เขาก็จะเขียนแบบนี้นะ 8.05 PM นั่นเองแหละนะคะทีนี้เราก็รอเงินเข้าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มีสัญญาณมาแล้วนะคะว่าเงินเข้า เราไปดูประวัติกันก่อนนะคะ ยอด 1.65 USD นะคะ ตอนนี้ก็ถูกติ๊กถูกเป็นสีเขียวแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็แสดงว่าเงินนั้นโอนเข้าบัญชี True Money แล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปดูบิลที่ True Money นะคะว่า เงินเข้าเท่าไหร่ ถอนยอดนี้นะคะ จะแปลงเป็นเงินไทยเท่าไหร่นั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะ บิลของเราหรือหลักฐานการถอนของเรานะคะ วันที่ทำรายการ 21 พฤศจิกายน 2567 เวลา 20:06 น.นะคะ แล้วก็ยอด 1.65 USD ก็แปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ 54 บาท 22 สตางค์นั่นเองค่ะ ทีนี้กลับมาที่แอปนะคะ เราก็ ถอนเงินแล้วนะคะ ยอดเงินก็ลด ทีนี้เราก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บกันต่อไป วันไหนได้ยอดถอนนะคะ ก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะคะ ใครที่ดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงหรืออยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ